มีปัญหาที่ไหนมันต้องมีทางออก รวมแรงรวมใจค้นหาต้องเจอคำตอบ ใช้แก้ไขได้ไหมอยากรู้ต้องทดสอบ
พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่ง
ทำเกษตรอินทรีย์กันเถอะ
เอาสิ เกษตรอินทรีย์ทำยังไง
ไม่รู้
ทำแล้วมันจะดีหรือ
ไม่รู้
ถอยจ้ะ
เกษตรอินทรีย์ก็คือการเพาะปลูกโดยการอาศัยธรรมชาติในการดูแลพืชผลทางการเกษตร โดยไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการบำรุงดูแลรักษาจนถึงการกำจัดศัตรูพืชค่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าแหมวิธีการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันยากเหลือเกิน เพราะว่าไม่รู้นะคะว่าจะต้องทำอย่างไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีๆค่ะ วันนี้รายการชาววิทย์ชิดชาวบ้านจะพาไปดูกันนะคะว่า วิธีการทำเกษตรอินทรีย์ที่ถูกต้องและประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีวิธีการทำอย่างไร ไปดูที่จังหวัดนครราชสีมากันค่ะ
มีปัญหาที่ไหน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสหกรณ์การเกษตรลำพระเพลิงจำกัดที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วล่ะค่ะ ที่นี่นะคะมีผลผลิตที่เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ากว่าที่จะทำได้แบบนี้เนี่ยก็เจอปัญหามาเยอะเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบถามจากผู้จัดการของสหกรณ์แห่งนี้กันนะคะ ว่าปัญหาที่เจอเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปที่ Farmer Market หรือว่าตลาดเกษตรกรกันเลยค่ะ
เปิดสมองแล้วพิสูจน์ดูโอ้ยไม่ลองไม่รู้มันลองดูให้ชัดดีกว่าคนละไม้ละมือจะมา
สวัสดีค่ะคุณสุมาลีค่ะโอ้โห
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผักสวยๆเยอะเลยนะคะ
เอ่อเชิญชมนะคะ
ว
ว่าแต่เอ๊ะสนใจในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยได้ยังไงคะอะไรเป็นแรงบันดาลใจคะ
อืม ค่ะ ในส่วนของเอ่อสิ่งที่ทำให้สหกรณ์เราสนใจในเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ เราก็ให้ความสำคัญที่จะส่งเสริมให้สมาชิกเราผลิตพืชเนี่ยโดยมีระบบการเกษตรที่ยั่งยืน
อืม
นะคะรณรงค์ในเรื่องของการเลิกใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงนะคะ แล้วก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ถึงแม้ไม่ร่ำรวยแต่ก็อยู่อย่างยั่งยืนพึ่งพาตนเองได้
อาไม่ร่ำรวยแต่ว่ายั่งยืนนั่นเองนะคะ
พึ่งพาตนเองได้
พึ่งพาตัวเองได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
สหกรณ์การเกษตรลำพระเพิง เป็นการรวมกลุ่มกันของเกษตรกร เพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดี มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในการทำการเกษตร ทั้งในเรื่องของวิธีการทำการเกษตร เงินทุน ที่ทำกิน และแหล่งค้าขายพืชผลทางการเกษตร ซึ่งที่ลำพระเพิงแห่งนี้ได้จัด Farmer Market หรือตลาดขายตรงให้กับเกษตรกร โดยจะมีการจำหน่ายพืชผักสวนครัว ผักพื้นบ้านปลอดสารพิษ อาทิ ผักบุ้ง สะเดา กระถิน มะกรูด และข้าวสาร ซึ่งก่อนหน้านี้การทำเกษตรอินทรีย์เคยเป็นปัญหาที่ทางกลุ่มเกษตรกรอยากทำ แต่กลับพบอุปสรรคต่างๆ เช่น การวิเคราะห์ตัวอย่างดิน น้ำ แร่ธาตุต่างๆ รวมถึงการเปลี่ยนทัศนคติให้สมาชิกเลิกใช้สารเคมี ทางกลุ่มสหกรณ์จึงได้ไปปรึกษากับทางโครงการ iTAP เพื่อขอความช่วยเหลือด้านทุนวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรอินทรีย์ ซึ่งพี่เอกชัยเจ้าหน้าที่ ไอ ที เอ ได้เข้ามาช่วยเหลือกลุ่มสหกรณ์อย่างไรนั้น เราตามไปชมกันเลยดีกว่าครับ
พี่เอกคะจากที่ทางสหกรณ์เนี่ยเขามีปัญหาค่ะในเรื่องของการปรับทัศนคติให้กับเกษตรกรหรือว่าเรื่ององค์ความรู้ในการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะพอโจทย์แบบนี้แล้วเนี่ยทาง ไอ ที เอ ต้องเข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยทางสหกรณ์การเกษตรลำพะเพิงเนี่ยก็ได้เข้าไปร่วมอบรมทางด้านการเกษตรในมหาวิทยาลัยก่อน แล้วก็ทีนี้ทางอาจารย์ที่เป็นวิทยากรเนี่ยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของเราด้วย อาจารย์ก็ได้แนะนำให้กับทางโครงการ iTAP เนี่ยได้รู้จัก
อืม
ว่า สหกรณ์การเกษตรลำพะเพิงเนี่ยมีศักยภาพที่เพียงพอที่จะพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ของอาจารย์ไปได้ทางด้านเกษตรอินทรีย์อาจารย์ก็เลยแนะนำให้กับทางเราไป
อืม อืม ค่ะ
จากนั้นเนี่ยทางโครงการ iTAP ก็ได้เข้ามาทำความรู้จักกับทางสหกรณ์เอง แล้วก็มารับรู้ถึงปัญหาความต้องการ แล้วก็มาสำรวจพื้นที่ว่าตรงไหนบ้างที่ทางสหกรณ์เนี่ยต้องการที่จะพัฒนาให้เป็นพื้นที่ของเกษตรอินทรีย์ ก็หลังจากที่โครงการ iTAP ได้เข้ามาทำโครงการวิจัยให้กับที่นี่
ค่ะ
ก็ทำให้บริเวณพื้นที่ตรงนี้สวยงาม แล้วก็สามารถจัดการ สถานที่ต่างๆเนี่ยให้เป็นระเบียบมากขึ้นครับ
ค่ะอ๋อต้องมีการจัดสรรปันส่วนว่าเอ๊ะจะปลูกต้นอะไรยังไงอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะแสดงว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีความลึกซึ้งอยู่เหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วครับ ใช่จริงๆแล้วเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันทำได้ยากเพราะจริงๆมันต้องเริ่มจากคนที่จะทำก่อนต้องเริ่มจากปลูกจิตสำนึกของคนเราก่อนว่าจะทำยังไงดีที่จะเปลี่ยนทัศนคติจากการใช้สารเคมีมาใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติ
อืมเรื่องเนี้ยเรื่องสำคัญเลยนะคะแหมต้องขอขอบพระคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะที่วันนี้ได้พาเรามาดูสถานที่แห่งนี้แล้วก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญกันค่ะว่าจะมีวิธีการจัดการพื้นที่เพื่อให้เป็นพื้นที่เกษตรอินทรีย์อย่างแท้จริงได้อย่างไรไปกันเลยค่ะ
อืม ใช่ ครับ อือฮึ ครับ
ปัญหาหลักของการทำเกษตรอินทรีย์ก็คือการปรับทัศนคติของเกษตรกรในการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวที่ต้องอาศัยสารเคมีในการเพิ่มผลผลิตให้ได้ตามที่ต้องการมาเป็นการเกษตรแบบผสมผสานที่ต้องอาศัยการปรับสมดุลทางธรรมชาติให้เกื้อกูลกันและได้ผลผลิตที่เทียบเท่ากับการใช้สารเคมีซึ่งหลายครัวเรือนไม่เชื่อว่าจะทำได้แม้จะมีการอบรมและให้ความรู้จากอาจารย์ในมหาวิทยาลัยแต่ด้วยการที่ชาวบ้านยังไม่เห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมจึงยังคงลังเลและไม่คิดที่จะเริ่มแต่กลุ่มสหกรณ์การเกษตรลำพระเพิงก็ยังมีเกษตรกรคนหนึ่งที่ยังคงอยากที่จะทำแม้ว่าจะเสี่ยงแต่ก็อยากทำให้คนอื่นดูว่าการทำเกษตรอินทรีย์นั้นสามารถทำได้จริงถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยแต่ก็มีความยั่งยืนทางด้านการเกษตรซึ่งความรู้ที่เกษตรกรได้รับไปนั้นจะเป็นอย่างไรเราตามคุณเอ๋ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญโครงการ iTAP ศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์นันทกรบุญเกิดมาอธิบายความรู้ที่ได้ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรว่ามีอะไรกันบ้างครับ
และท่านนี้นะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญโครงการ iTAP นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์นันทกรค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะพูดถึงวิธีการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยบางคนบอกว่าเคยได้ยินมาเยอะแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะต้องมีการจัดการยังไงถึงจะถูกต้องอะค่ะอาจารย์คะ
คือการทำเกษตรอินทรีย์หมายความว่าเราทำการเกษตรโดยที่ไม่ใช้สารเคมี
ค่ะ
คือเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตให้ใช้ปุ๋ยเคมีก็ไม่ให้ใช้ สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเช่นยาฆ่าแมลงกำจัดวัชพืชต่างๆเหล่านี้ก็ห้ามใช้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้พอว่าแล้วเราจะเอาปุ๋ยอะไรมาทดแทน
ค่ะ
อย่างไนโตรเจน คือยูเรียก็ให้ไนโตรเจนนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ไนโตรเจนเนี่ยเราก็ต้องต้องหาวัสดุที่ให้ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะ
ไนโตรเจนค่ะ
อาจอาจจะเป็นมูลสัตว์ก็ได้
ค่ะ
มันก็จะมีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมูลสัตว์เกษตรกรก็ต้องเลี้ยงสัตว์ มาด้วย แล้วนอกจากนั้นแล้วถ้าไม่มีมูลสัตว์เราก็ต้องหาวัสดุหรือว่าพืชที่สามารถให้ไนโตรเจนเยอะ
มีพืชอะไรบ้างคะอาจารย์ที่ให้ไนโตรเจนเยอะๆค่ะ
อ่า ยกตัวอย่างเช่น อย่างใกล้ๆตัวเราเองนี่นะเนี่ยกระถิน
กระถินเหรอคะอาจารย์
อ่าเห็นไหมกระถินเนี่ยมันเป็นพืชตระกูลถั่ว
อ๋อ
เพราะในที่รากมันเนี่ยจะมีไรโซเบียมอยู่ที่ราก แล้วรากก็เป็นโรงงานปุ๋ยไง
อืม
เพราะฉะนั้นใน กระถินเนี่ยก็ก็เอาอากาศมากินได้
ค่ะ
แล้วใบไม้พวกนี้จะมีไนโตรเจนเยอะคุณมองไปทั่วๆสิ
มันมีไนโตรเจนเยอะ ค่ะ
พืชตระกูลถั่วกระถินมะขามเทศกับพืชตระกูลถั่ว
โอ้อาจารย์ปลูกไว้รอบเลยนะเนี่ย
มะขามเทศก็เป็นปุ๋ยได้
ค่ะ
ใบไม้เนี่ยก็ปุ๋ยเยอะนะ
อ๋อ
แต่เนื่องจากว่า เราจะต้องในนาข้าวนะ
ค่ะ
ถ้าเราจะไปทำปุ๋ยข้าวมันก็ต้องเอาไปหมักลงในนาด้วยมันก็ต้องใช้เวลาเพื่อจะย่อยนะครับแต่มันจะมีพืชอีกชนิดหนึ่งที่สามารถไปใช้ปุ๋ยในนาข้าวได้เราเรียกว่าแหนแดง
อืม ค่ะ
แม้ได้ฟังอาจารย์นันทกรพูดถึงเกษตรอินทรีย์แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงแค่เราทำความเข้าใจกับธรรมชาติให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเกษตรอินทรีย์เป็นการทำเกษตรที่อาศัยปัจจัยทางธรรมชาติในการเพาะปลูก การเพิ่มผลผลิต และการป้องกันศัตรูพืช โดยเน้นที่การปรับปรุงดูแลดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ เข้าใจศักยภาพทางธรรมชาติของพืช สัตว์ รวมไปถึงระบบนิเวศ นอกจากนี้ห้ามใช้สารเคมีต่างๆ เช่น ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง และเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ โดยจุดเริ่มต้นของการทำเกษตรอินทรีย์คือ การหาวัสดุจากธรรมชาติเข้ามาใช้ในการเกษตร อาทิ ปุ๋ยยูเรียสามารถหาได้จากมูลสัตว์ หรือพืชที่ตรึงไนโตรเจนได้ดี หรือสังเกตง่ายๆ คือ ใบจะมีสีเขียวสด อย่างพืชตระกูลถั่ว กระถิน มะขามเทศ และแหนแดงเป็นต้น ส่วนวิธีการไล่และกำจัดแมลงก็ให้ปลูกพืชสมุนไพรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสะเดา หางไหล ตะไคร้หอม หรือแม้กระทั่งพริก และสุดท้ายคือการเลี้ยงสัตว์ ให้เลือกสัตว์ที่กินง่าย ต้านทานโรคได้ดี ยิ่งถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่แล้ว ก็เลิกใช้ยาป้องกันโรคให้กับสัตว์เหล่านั้นได้เลยล่ะครับ
อาจารย์จะแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งสมมุติว่าเรามีที่อยู่ประมาณห้าไร่สิบไร่อย่างเงี้ยเราทำเกษตรอินทรีย์ได้ไหมอาจารย์มันต้องมีการวางผังยังไงว่า
ครับ
อะไรจะต้องอยู่ตรงไหนตรงนี้ต้องปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีสูตรไหมคะ
ครับนั้นเอาอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยเริ่มต้นจริงๆแล้วไม่ควรทำเยอะ คล้ายๆทำเนี่ยเขาเรียกว่าที่ในหลวงท่านดำรัสว่าพอเพียงใช่ไหม
ค่ะ
พอเพียงหมายถึงว่าเราต้องประเมินดูว่าถ้าเราจะปลูกข้าวหรือปลูกพืชสักอย่างนึงเนี่ยเราเขาจะต้องประเมินตัวเองก่อนว่าถ้าเราจะเริ่มต้นตรงนี้ที่อย่างนี้เรามีน้ำพอไหม เออเรามีน้ำพอหรือว่ามีปัจจัยการผลิตเช่นเอาปุ๋ยอย่างเดียวก่อน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าดินเราไม่ดีเราต้องใช้ปุ๋ยเยอะอีก
ที่แท้อาจารย์ก็ใช้แนวทฤษฎีเกษตรอินทรีย์ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ในการจัดพื้นที่ทางการเกษตรเพื่อเริ่มต้นที่จะทำเกษตรอินทรีย์นี่เอง โดยเริ่มแรกอาจารย์ให้เราแบ่งพื้นที่ใช้สอยออกเป็น สี่ ส่วน ตามอัตราส่วน สามสิบ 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 และก็ สิบ ซึ่งพื้นที่ส่วนแรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สร้างสระน้ำ โดยจะเก็บในหน้าฝนและใช้ในหน้าแล้ง เพื่ออุปโภคบริโภคทั้งภายในครัวเรือนและการทำเกษตรต่างๆ ซึ่งสระน้ำนี้สามารถปลูกพืชน้ำหรือเลี้ยงปลาควบคู่กันไปด้วยก็ได้ ส่วนที่สองใช้ปลูกข้าวเพื่อเป็นอาหารประจำวันในครัวเรือน ตัดรายจ่ายและให้พึ่งพาตัวเองได้ ส่วนที่สามให้ปลูกพืชยืนต้น ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน เหลือก็นำไปจำหน่าย และพื้นที่สุดท้าย สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เป็นที่อยู่อาศัย คอกเลี้ยงสัตว์ ถนน คันดิน กองปุ๋ยหมักเป็นต้น ยกตัวอย่างง่ายๆในการจัดพื้นที่การเกษตรทฤษฎีใหม่ คือให้ขุดสระน้ำบริเวณพื้นที่สูง เพื่อสะดวกในการนำน้ำที่เก็บไว้มาใช้ ปลูกข้าวและพืชไร่ พืชสวนต่างๆบริเวณรอบๆพื้นที่ของตัวเอง และให้สร้างพื้นที่อาศัย คอกสัตว์ไว้ตรงกลางพื้นที่ของตัวเอง เพื่อสะดวกในการดูแลรักษาและจัดการพื้นที่ทางการเกษตรได้อย่างทั่วถึง ครบสูตรอย่างนี้ ใครอยากจะทำบ้างก็ลองนำไปใช้ได้นะครับ